Hola Winnies, ¿cómo están? Sean todos bienvenidos a un nuevo video aquí al canal. Recientemente Bebé Bright estuvo junto a P. Jenny en un episodio divertido de un programa en el cual pues el objetivo es como cocinar y divertirse, etc. Pero hubo algo, Winnies, que Bright ya lo había dicho anteriormente, pero lo vuelve a decir.
ผู้ชายแกล้งแล้วผู้ชายชอบครับ ชอบแกล้ง
อ๋อไม่ได้ชอบกู
<laughs> Todos somos Jenny en ese momento, pero Winnie, honestamente hay dos personitas que les encanta burlarse del otro y aquí sí estamos seguros que ellos son novios, así que Winnies, espero que disfruten este video. Cuando un chico te molesta, significa que le gustas.
กินหมดอ่ะพี่
แต่ว่าพอ
เกียรติมากนะครับ ได้มาลองโซฟาใหม่ นุ่มจริงๆ
และนี่คือมิติใหม่ของการแต่งหน้านะครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
คู่นี้เป็นอย่างนี้ไปเลยครับ
ตลอดเว
Playtime.
<laughs> Less on his playtime.
Okay.
So those time for his working, for his acting.
I mean, that's
พี่เป็นดาราป่ะครับ
นี่นี่นี่ดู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 เท้าดูเท้าป้าป้า
ค่ะ
กระแสตอบรับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะ เมื่อกี้ผมสวัสดีเป็นภาษาอังกฤษแล้วผมขอฝากเป็นภาษาไทยบ้างแล้วกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เพราะเรายังคู่กันนะครับ5ตอนพิเศษนะครับต้องบอกเลยว่าฟินจิ้นมากกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าตอนถ่ายเราเนี่ยคือมีความสุขมากๆแล้วก็สนุกมากๆเองขนาดแค่ตอนเราถ่ายเองเรายังแบบสนุกมากขนาดนี้ก็เลยเชื่อว่าคนดูเนี่ยจะสนุกขนาดไหนครับ
พูดยาวเหมือนกันนะครับ ครับก็สำหรับสิ่งที่น้องวินพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเมื่อกี้จะถูกแปลเป็นซับนะครับเดี๋ยวเราติดตามทาง Twitter เลยนะครับจะมีคนแปลแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่กาย หวัดดีแล้วก็ดึงนึกออกไหมฮะความ
นึกออกไหมฮะ ความ
เดี๋ยว วินเอาอีกวินต้องถูกเนื้อต้องตัวแล้ววินเขาไม่วินเอ้ย วินเอาอีกวิน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกระพริบแล้วกระพริบแล้ว
อันนี้เป็นกรอบ เรียกว่าเป็นแบบกรอบพิเศษนะครับเฮ้ย แค่ขี้หัว อันนี้เป็น
ขอบีบแก้มหน่อย
อันนี้เป็นกรอบ
สองนิ้ว นี่
ก็คือคุณจะแกล้งอะไรผมก็ได้ผมจะยืนนิ่งๆให้คุณแกล้งตรงนั้นนะครับตอบโต้ไม่ได้ครับผม
แค่ขี้หูพี่ไบร์ทก็ได้
ครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอก
ว่าเรายังเหลือ
มันแค่ box แรกใช่ครับ
อะไรนะ
box แรก
โอเค ใช่ครับพี่
หลังจากเรา indoor กันมาหลายเทปแล้ว
indoor
ครับ
ช้านะดิ
เลือดประมาณนี้นะ
ไม่แต่ว่าปกติเวลาเราเข้าบ้านเราเดินเข้าใช่ไหมครับ น้องของน้องคือนั่งรถกอล์ฟเข้า คือใช้เวลานั่งรถกอล์ฟเข้าไปในบ้าน
แล้วระหว่างทางไปบ้านมีปั๊มน้ำมันแวะเติมน้ำมันด้วยไหม
ต้องเติมคือสองข้างเป็นป่าโอ้ไปแล้วพี่ เราเล่น
พูดเลย
มีคนถามพี่ไบร์ท
มันก็แบบเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่กันแล้วใช่ไหมแต่ละ คือแต่ละคู่เนี่ยมันก็มีแบบ พัฒนาการของแต่ละ
จะดีเหรอครับ
ไม่ทันตั้งตัว
เจ้าของเสียงตัวจริง
เติมหน้านิดนึง ครับผม
ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ขอโทษแทนน้องผมด้วยนะครับ จริงเหรอ ใช่อันนั้นจริงเหรอ จะไปทำได้วะ
เมตวินเนี่ย ค้างไว้ตรงไหนดี
เอาตรงไหนเอาตรงไหน เอาตรงไหน
เออ อ๋อค้าง อย่ามอง
ภาพแล้วนะครับว่าสองคนนี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันไปจนถึงตอนแบบภาพแล้วนะครับว่าสองคนนี้เวลาเขาอยู่ด้วยกัน
ลูกๆก็ไม่ได้อะลูกๆก็ไม่ได้อะ
จำ
อันนี้เธอกลัวจริงใช่ไหม
น่ารัก
เบาๆเบา
สวยนะภาพสวยภาพสวยแสงสวย ขาดคนสวยอย่างเดียว โทษ ยังไง จริงป่ะ เป็นไงน้องวีมีคู่หรือยังครับ
อะไรนะ
อาจจะติดต่อทางไอจีทางนี้นะครับ แล้วก็ส่งโปรไฟล์ผมสูงน้ำหนัก
เฮ้ยแต่บ้าเอ้ย
อะไรเลยคุณชาย ไม่ คุณวิน ไม่มี
ขอกินด้วยหน่อยดี เฮ้ย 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 ขอหน่อยดี
ไม่ได้หรอกแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมันอร่อย
เฮ้ยใหญ่อร่อย
เอาข้ามไปได้แล้ว
อะไรไง หน้าแดง เดี๋ยวเรื่อง
โอ้ยโกงนี่หว่า
จะไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไง
Ay amor, ¿verdad, Winnies? <laughs> Como pudimos ver, Bebé Win es un poquito más bromista, pero no quiere decir que Bright no lo sea. De hecho, deben de haber más momentos de Bright siendo bromista con Win. Y si ustedes quieren que les haga una segunda parte más enfocada en Bebé Bright, déjenmelo saber aquí abajito en la caja de comentarios. Lo que no podemos dudar es que Brightwin novios de la nación. Espero que les haya gustado este video. No olviden, Winnies, suscribirse a mi canal. Subo contenido BL Chidori. No olviden tampoco activar la campanita de notificaciones para que YouTube les avise cuando subo un nuevo video. Y nos vemos en la próxima. Yo soy P'Majo. Bye bye.
คู่นี้เป็นอย่างนี้ไปไหมครับ
ตลอดเว